สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมมาเปิดครัวให้ทุกคนชมนะครับ วันนี้ผมสอนลูกน้องนะครับ ให้ตีน้ำแดง เป็นน้ำซุปหูฉลามนะครับ กับกระเพาะปลานะครับ ใช้น้ำเดียวกันนะครับ น้ำแดงนะครับ เราก็ต้องคอยคุมนะครับ พลาดไม่ได้นะครับ และนี่คือขั้นตอนที่ต้องเน้นที่สุดนะครับ คือการใส่แป้งนะครับ ใส่แป้งมากก็ไม่ได้ ใส่แป้งน้อยก็ไม่ได้นะครับ ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนะครับ หลังจากที่เราปรุงรสชาติได้รสชาติแล้ว ใส่แป้งครับ ใจร้อนไม่ได้นะครับ ขั้นตอนนี้ ต้องใช้ประสบการณ์ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ นี่ผมก็ถือโอกาสสอนลูกน้องนะครับ เมื่อเราถ่ายทอดวิชาแล้วสอนไปแล้ว เขาทำได้แค่ไหนนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นี่คือเมื่อแป้งได้แล้วนะครับ น้ำเหนียวพอประมาณแล้วครับ เราก็ใส่นี่นะครับ ซีอิ๊วดำนะครับ เพื่อให้มีสีสันนะครับ นี่ครับเช็คดู เสร็จแล้วก็นี่ครับ เพิ่มความหอมครับ แล้วก็น้ำมันงานะครับ นี่นะครับน้ำเสร็จแล้วก็มากรองนะครับ เผื่อมีเศษที่ไม่พึงประสงค์นะครับ หรือไม่ก็ประมาณแบบว่าถ้าแป้งนะครับ ถ้าน้ำร้อนเกินไปใส่แป้งแป้งจะเป็นก้อนประมาณนั้นนะครับ ก็เลยมากรองอีกชั้นหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้น้ำแดงนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ